สวัสดีครับพี่บิ๊กก้าครับผม วันนี้พี่บิ๊กก้าจะมาแนะนำรถสวยๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับในโปรโมชั่นที่พี่บิ๊กก้าจัดอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันก่อนดีกว่าครับว่า รถรุ่นนี้นะครับที่แต่งสวยๆเนี่ยมันคือรุ่นอะไรและเดี๋ยว ไปดูกัน ตัวนี้เจ้า X-series สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้รุ่น สุดฮิตเลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้ ทำไมถึงเป็นรุ่น X-series นะครับ X-series เนี่ยก็จะเป็นรุ่นตัวที่มีชุดแต่ง สปอร์ตแบบโรงงานนะครับออกมาให้อย่างเช่นสเกิร์ต หน้าสเกิร์ตหลังบาร์หลังนะครับสติกเกอร์ ตัวหนังสือสีแดงสัญลักษณ์สีแดง X-series อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้ใส่อะไรบ้างในโปรโมชั่นโปรโมชั่นที่พี่พิก้าทำอยู่นะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน จะได้อะไรบ้างนี่จะเป็น แม็กนะครับ สิบแปด นิ้วนะครับ คันนี้ต้องบอกก่อนลูกค้า request มาครับว่าอยากจะโหลดหน้า สองหลังสี่ เป็นแนวทรงซิ่งๆเลยอ่ะอันนี้ก็จัดให้ครับผมแต่ว่าก็ต้องบอกให้ลูกค้าทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะครับถ้าโหลดขนาดนี้ปัญหาก็อาจจะมีตามมาแต่ว่าถ้าเกิดดูแลถึงเช็คถึงในระยะยาวไม่มีอะไรอ่ะนะครับแต่เดี๋ยวพาดูทรงก่อน อันนี้นะครับจะเป็นตัว ที่ว่าจะต้องย้ายแหนบ คันนี้จะเป็น Mac เอ็น ไฟว์ ห้า รูน็อตนะครับแปลงอะแดปเตอร์จากหกรูน็อตเป็นห้ารูน็อต ตัวนี้สวยมากเลยครับห้ารู แม็กจะเป็นห้าก้าน เดี๋ยวพาไปดูข้างในฝั่งนู้น คันนี้ก็จะมีดิฟฟี่แบบ โอ บี ดี นะครับ คอนโซลข้างในเส้นสายของตัว X-Series ก็จะเป็นตัว คิ้วค่าสีดำคลิปแดงครับ ตัวนี้เพิ่มใส่วัดบูทให้อีกหนึ่งตัว ลูกค้า request ขอมานะครับ พาไปดูเบาะข้างใน แผงข้างใน จะเป็นหนังสีดำ เดินด้ายด้วยสีแดงตะเข็บคู่ เหมือนกันคำสัญลักษณ์ X-Series นะครับ ตัวนี้เราหล่อสวยๆเลย เกียร์ออโต้ ขับสบายๆในเมือง นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ รถคันที่พี่ปิก้าแต่งให้นะครับ ในโปรโมชั่นสวยๆแบบนี้นะครับ สามารถทัก สอบถามข้อความกันเข้ามาได้นะครับ ว่าพี่ปิก้าครับ ผมอยากได้แบบนี้นะครับ อยากแต่งแบบนี้นะครับ บอกได้เลยนะครับ จัดให้นะครับตามคำขอ ตัวนี้จะบอกโปรโมชั่นก่อนว่าใช้เงินที่ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ โปรโมชั่นแต่งล้อแม็กใส่ท่อใส่ดิฟฟี่วัดบูทแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดเกียร์ธรรมดาราคาก็ยอดผ่อนจะ น้อยลงขึ้นมานะครับ เอ้ยน้อยลงลงไปอีกนะครับ ถ้ายังไงฝากติดตามเพจด้วยนะครับ สนใจโปรโมชั่นแบบนี้ทักข้อความสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ